โอ้โอ้ ดูบังนี่โอ้ยจอดนี่คุ้มจอดนี่คุ้มแกเอ้ยจอดนี่คุ้ม โอ้โอ้โอ้ ว้าว แกเอ้ยแจ๋วแกเอ้ยขนาดนี้เป็นเวลาตี 3แกเอ้ยไม่มีใครมาเลยฉันคนเดียวแกเอ้ยลุยเดียวลุยเดียวไป ต่อแกเอ้ยนี่เพิ่งออกจากหมู่บ้านเจอแล้ว แกเอ้ยเจออีกแล้วจอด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 แกเอ้ยเก็บตามทางเก็บตามทางไป เอ๊ะอันนี้อึ่งลายอึ่งลาย เดี๋ยวนู่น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  เฮ้ย เดี๋ยวไปขึ้นรถต่อไปขึ้นรถต่อ โอ้โหตี 3 ไม่มีใครมาครับฉายเดียวครับผมฉายเดียวอุ้ยมีแล้วอุ้ยมอไซค์มาแล้วอุ้ย
ว้าว
มอไซค์ใครมาเว้ยรีบออกหน้าเขาเนี่ย มีคนมาเฉยเลยก็เอ้ยออกหน้าเขาด่วนออกหน้าเขาด่วน โอ้โหโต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  เอาแล้วเอ้ย โอ้ยเอ้ยเขาออกหน้าชั้น2คันแล้วมอไซค์เอ้ยรีบด่วนรีบด่วน โอเคเอ้ยวัดแต่ไม่มีคนก็เอ้ยพอปันงานวัดที่นี่ เมื่อเอ้ยนู่นน่ะสวนปิกอัพอีกแล้ว เฮ้ยล่ามาจากข้างในแล้วอะ โอ้ มาแล้วนู่นน่ะรถเขาอะ เอาเปิดไฟสูงใส่เขาอีกกู อึงกระโดดอึงกระโดดอึงกระโดด ตากล้องอยู่บนรถเหรอเอ้ย ไม่ทันเขา เอ้ยลงมาเลยมันซ้ำมาแล้วเอ้ยลินมาแล้วลินมาแล้วฉันอยากให้มันแรงๆกว่านี้ยิ่งแหละจะได้ออก โอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นู่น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  กลางทางเลย โอ้ ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวน้อยตัวน้อยเออตัวน้อยอันนี้น้อยเดี๋ยวดูอึ่งเผาก่อน โอ้นู่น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  ตามมา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไปขึ้นรถต่อไปขึ้นรถต่อ ว้าว แจ๋วเลย <laughs> ฝนซ้ำมาแล้วฝนซ้ำมาแล้วเลยโอ้ยมันที่นี่มัน เออ เออเฮ้ย สนุกฉันละทีนี้ เงียบปิดเลยตรงนี้ไม่มีคนด้วย หมาเห่าอีกแล้วอะไรเว้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยถูกไส้ อุ้ยล่วงโดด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 